สวัสดีค่ะ มาพบกับครูฝนอีกแล้วนะคะ กับหน่วยชุมชนน่าอยู่นะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องความสำคัญของสถานที่ต่างๆในชุมชน เด็กๆไปเรียนรู้กันเลยนะคะว่าในชุมชนของเรามีสถานที่อะไรบ้าง ไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
วัดถือได้ว่าเป็นสถานที่สำคัญของชาวพุทธ เป็นสถานที่ที่เราไปทำบุญและไปกราบไหว้พระกัน โรงเรียนเป็นสถานที่อบรมบ่มนิสัยและให้ความรู้กับเด็กๆ สถานที่ต่อไปคือโรงพยาบาล เป็นสถานที่ที่รักษาผู้ป่วย เวลาเด็กๆไม่สบาย เด็กๆก็ต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล เพื่อให้คุณหมอรักษาอาการป่วยของเรา ลานกีฬาเป็นสถานที่ออกกำลังกายของคนทุกคน และเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ สถานที่สำคัญต่อไปคือสถานีตำรวจ เป็นสถานที่รับร้องทุกข์ เวลาประชาชนมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ห้างสรรพสินค้าเป็นสถานที่สำคัญอีกสถานที่หนึ่ง ที่คนมักจะเข้าไปจับจ่ายซื้อของใช้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของกินหรือของใช้ภายในบ้าน สถานที่ต่อไปคือตลาดสด ที่คนมักจะนิยมเข้าไปซื้ออาหารสด ผักและผลไม้ และอาหารต่างๆ เพื่อนำไปรับประทานที่บ้าน เด็กๆก็ได้รู้จักความสำคัญของสถานที่ต่างๆในชุมชนกันไปแล้วนะคะ ว่าสถานที่แต่ละสถานที่มีความสำคัญต่อเราอย่างไร สถานที่ต่างๆในชุมชนของเรานั้น มีลักษณะที่แตกต่างกันไป สถานที่จะมีความสำคัญต่อคนในชุมชนของเรา เช่น โรงพยาบาล มีไว้เพื่อรักษาคนป่วย สถานีตำรวจมีไว้เพื่อดูแลความปลอดภัยคนในชุมชนของเราอยู่อย่างสงบ
ให้คน
แล้วกลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ